วันอังคาร Milk Time นม และ coconut boat Lunch ข้าวมันไก่สิงคโปร์ มักกะโรนีผัดไข่ ผัดผักรวม โอโคโนมิยากิ บาร์บีคิวไก่ ซุปแครอท และแอปเปิ้ล Snack Time ขนมถ้วยฟู และแตงโม After Snack วุ้นแฟนซี วันพุธ Milk Time นม และเบอร์รี่ช็อกโกแลต Lunch ข้าวผัดอเมริกัน จับแช ผัดผักบุ้งฝอย ไก่ตุ๋นผัก ครอกเก้ครีมข้าวโพด ซุปฟักทอง และสาลี่ Snack Time โดนัทบราวนี่จิ๋วและฝรั่ง After Snack โอปันยากิไส้บลูเบอร์รี่ วันพฤหัสบดี Milk Time นม และพิซซ่า bread Lunch พิซซ่าข้าวเหนียวจี่ ส้มตำแครอท ไก่ย่าง ผัดหมี่สีชมพู เกี๊ยวเห็ดทอด ซุปมะเขือเทศ และแตงโม Snack Time วัฟเฟิลฮ่องกง และแอปเปิล After Snack ทายากิไส้คาราเมล วันศุกร์ Milk Time นม และเลมอนเค้ก Lunch ข้าวอบธัญพืช ไก่กรอบซอสครีมมะนาว กะหล่ำปลีผัดน้ำมันหอย ทามาโกยากิ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ซุปข้าวโพด และแก้วมังกร Snack Time ไอศครีมกะทิสด และสาลี่ After Snack ขนมรังผึ้ง